ครับสวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆใน YouTube นะครับรวมถึงใน TikTok นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาทำ คลิป นั่งเต็มองค์นะครับปีหกสองนะ ก็จะมีภาพอยู่สองบานนะครับก็จะมีแท้กับภาพทำขึ้นมาใหม่นะครับ จะให้ชมนะครับ เรามาชมบานแรกก่อนนะครับนี่บานแรกนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงรายละเอียดนะครับ อันนี้นะครับบานที่สองนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วเราก็มาคุยเรื่องถึงรายละเอียดกันนะครับ ภาพสองบานนี้ เรามาดูบานแรกนะครับอันไหนแท้อันไหนเก๊นะครับช่วยบอกกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ท้ายคลิปนะครับ นะครับ ข้อแตกต่างนะครับ ดูความคมชัด นะครับ ภาพนี้ ถึงจะอ่อนแสงนะครับแต่ดูรายละเอียดเห็นไหมครับ ในนี้นะ เอาทีละจุดนะครับในในนี้นะ อ่าซอกแขนนะครับ แล้วเราก็มาดูซอกแขนนี้เห็นไหมครับ ซอกแขนนี้เขาจะออกทึบ นะครับทึบ ภาพหนังไก่เหมือนกันครับนี่เห็นไหม ดูซอกแขนนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบ นี่ นะครับเปรียบเทียบดูซอกแขนนะครับ ดู ลายนะครับ จีวรนะริ้วจีวรนะครับ เห็นไหมดูลายริ้วจีวรนะครับ เขาจะไม่ทึบนะอ่าจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเรามาดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยอันแรกเนี่ยนะครับ จะเล็กคม นะครับอันที่สองจะหนา แต่ก็มีความคมเหมือนกันนะครับดูตัวหนังสือนะ จะให้ดูตรงนี้เหรอครับ นี่อันนี้ก็มีเห็นไหม นะครับ จุดที่สังเกตหลักๆก็คือนี่นะครับ ตามนิสัยผมนะครับก็คือตัวนี้นะครับริมนี้นะครับ นะครับ คือถ้าเกิดจางมันก็จะไม่ทึบเห็นไหม เอาเป็นตัวหน้านะครับเอาเป็นภาพนะให้มันแท้พอนะภาพแท้พอนะครับด้านหลัง นะครับ การยุติมันก็มีน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดูให้ชมกันก็คือ ให้ดูตัวหนังสือด้านหลังนะครับตัวอักษรที่มันคมๆอักขระที่มันคมๆนะครับ อันเนี้ยอักขระมันจะหนาเห็นไหม เนี่ยนะครับมันทื่อๆ นะครับตัวนี้มันจะคมๆแต่มันจางนะครับ ก็ เอาเกร็ดความรู้มาฝากนะครับ หนึ่งกับสองนะ ดูวิธีการเลี่ยมสิครับ แตกต่างกันไหมครับ วิธีการเลี่ยมเนาะอ่านี่นะครับหนึ่งกับสองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้สังเกตได้รับชมนะครับ บานที่หนึ่งนะครับ เป็นภาพแท้จากวัดนะครับ บานที่สองได้เสริมขึ้นมานะครับ ก็ดูเอานะครับ รายละเอียดแล้วแต่คนมองแล้วแต่มุมมองของเพื่อนของพี่น้องนะครับจับจุดไหน นะครับ ก็วันนี้นะครับ มีเกร็ดความรู้ มาบอกเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆท่านอื่นนะครับได้รับชมได้รับรู้นะครับ กดติดตามนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านครับ